แสบตาคันตาแสบแรงนี่ยิ่งเวลาขับรถกลางคืนเนี่ยเวลาขับรถกลางคืนนี่พอเวลามองแล้วถึงเวลารถสวนมานี่จะรู้สึกว่ามืดปุ๊บไปเลย แล้วถึงบางทีก็แสบตาต้องมือปิดแสบ
จ้ะ
ข้างหนึ่งต้อหินข้างหนึ่งต้อจก
มองเห็นไหมตอนนั้น
ว่าเห็นเข้าไปหันมืดอื้อตือเลยมืดว่าเห็นหงจักเม็ดเลยข้างนี้มืดอื้อตือโอ้ยตากูบอดแล้วล่ะข้าง
เช้ารุ่งขึ้นก็เลยบอกให้แฟนเนี่ยตีสี่เปิดไฟเตรียมจะแต่งตัวอาบน้ำไปเสร็จแล้วเขาก็บอกเปิดแล้วไฟเปิดแล้วเปิดแล้วเราก็บอกเอ๊ะเปิดแล้วทำไมมันยังมืดอยู่บอกเปิดแล้วจริงๆเราก็ลืมตามองแสงนีออนมันไม่มีแสงอะไรเลย
ดวงตาสำคัญกับคุณมากแค่ไหน
ดีคักอีหลี ตัวซอยบำรุงดวงตา อยากดูแลคุณพ่อคุณแม่ อยากดูแลตัวเอง ต้องดีคอนแทค ดีคอนแทค โทรเลย โทรเลย โทรโหลดเด้อ
สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะ คุณยายแนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางหัดใจวัน
อายุเท่าไหร่
อายุแปดสิบสี่ปี
ก่อนมาเจอดีคอนแทคเนี่ยคุณยายอาการเป็นยังไงคะ
ดวงตามันก็มืดบัดนี้มันแจ้งออกแล้วมืดว่าเห็นหงจักเม็ดเลย
ไม่เห็นอะไรเลย
บัดนี้มันดีขึ้นมันแจ้งขึ้นมันแห้งขึ้นตาก็ได้
เออตอนยังไม่กินนี่น้ำตาไหลไหม
โอ้ยท่วมเลยย่อยสดๆพุ่นวันนี้มันก็ได้แห้งเลยแกล้งออกแกล้งออกโอ้ยกูว่าตายหรอกวันนี้
อะไร เวลามองเวลามองไปข้างนอกหน้าต่างนี่เป็นยังไงคะ ตอนยังไม่กิน
บ่เห็นหยังเลยอันลูกก็พาไปหาหมอว่าสิพามื้อนั้นมื้อนี้ก็บ่ได้พาวันนี้หายาไปมาให้กินมันดีขึ้นดีขึ้นแกล้งขึ้น
อืมตอนไปหาคุณหมอค่ะ คุณหมอบอกว่าคุณยายตาเป็นอะไรคะ
ตาเป็นโรคต้อกระจกต้อหินข้างหนึ่งต้อหินข้างหนึ่งต้อจก
เออ จ้ะ มองเห็นไหมตอนนั้น
ว่าเห็นเข้าไปหันมืดอื้อตือเลย
แล้วตอนมากินดีคอนแทคหลังจากกินดีคอนแทคแล้วตาเห็นชัดขึ้นไหม
เห็นชัดขึ้นว่ากินแล้วอันกินสี่วันนี่มันเป็นแกงแกงแกงออกข้างนี้มืดอื้อตือโอ้ยตากูบอดแล้วล่ะข้างหนึงมัน
อ่า อืม แล้วตอนนี้มองเห็นทั้งสองข้างเลยไหม
บ้านนี้ เห็นมืดทั้งสองข้างคันว่ามีน้ำตามือแรงแห้งๆเห็นมืดแกงค่ะดีก้อนแพ้กันมันจะแจ้งเห็นหงดี
อืม ลูกสาวเอาดีคอนแทคมาให้กิน
เออ
คุณยายกินยังไง
กินอันเต้าเม็ดแรงเม็ดแกงออกแกงออกเลย
โอ้ กินกี่วันถึงแจ้งออก
สามสี่มือพุ่นแล้วตากูก็แจ้งไว้แล้วว่าสนอกสามสี่มือน่ะมันแจ้ง
โอ้
อืมบัดไล่มือมานี่มันแห้งเขาแห้งเขาตากูคือว่ามีเห็นเป็นน้อยๆไหมกี่เจเล็ดออกมาออกมาไหม
อืม อ๋อเป็นขี้ตาออกมา
เออโอ้ยเป็นเนี้ยวๆเป็นออกมาคือยังมันหลอกออกเลยล่ะ
โอ้ เออ
โอ้ย
พอมีขี้ตาออกมามันก็สว่างขึ้นใช่ไหม
เออนั่นล่ะโอ้ยสว่างขึ้นสว่างขึ้น
อ๋อ จ้ะ
อ๋อกูว่าตายหรอกวันกูสิว่าตาบอดหรอก
เออ
ย่านตาบอดย่านไปว่าเห็นหง
แล้วตอนนี้ก็ไม่ต้องไปผ่าแล้วใช่ไหม
บอกว่าไปจักเที่ย
ไม่ไปแล้ว
ดีคอนแทคดีจริงๆเยี่ยมยกโป้เลยสบายมากดีคอนแทคดีจริงๆยกโป้เลย
แสบตาขันตาแสบแรงนี่ยิ่งเวลาขับรถกลางคืนเนี่ยเวลาขับรถกลางคืนนี่พอเวลามองแล้วถึงเวลารถสวนมานี่จะรู้สึกว่ามืดปุ๊บไปเลยแล้วถึงบางทีก็แสบตาต้องมือปิดแสบเจ็บเวลานั่งหน้าคอมนั่งทำงานอยู่หน้าคอมเนี่ยพอมองไปในจอแป๊บๆหนึ่งนะครับมันก็จะมืดเลยนะครับแล้วถึงก็มันจะปวดตาคันเคืองตาบางครั้งเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นเม็ดๆอยู่ในแต่ว่าไม่รู้ว่ามันสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรนั่นก็คือว่าเป็นอาการที่ว่าเกิดขึ้นประจำบ่อยนะครับก่อนที่ว่าจะได้กินดีคอนแทคพอเพื่อนมาแนะนำดีคอนแทคนะครับอาการแสบอาการคันพวกนี้มันก็เริ่มที่ว่ามันเป็นนักๆนะครับมันก็ดีขึ้นนะครับปัจจุบันนี้พอกินได้หมดไปสองกล่องในสองกล่องที่กินไปเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าอาการที่ว่าเป็นเนี่ยแทบจะไม่เป็นเลยแต่ว่าผมก็ซื้อไว้ทั้งหมดเนี่ยสี่กล่องเริ่มกินกล่องแรกเนี่ยผมเริ่มกินเช้าซองเย็นซองนะครับเช้าซองเม็ดเย็นซองเม็ดนะครับเพราะว่าอยากจะให้เห็นผลชัดเจนแล้วก็เร็วนะครับก็กล่องนี้ผมกินเพียงแค่เจ็ดวันเองนะครับแล้วหลังจากนั้นก็กินต่อเนื่องพอกินพอเริ่มดีขึ้นก็เบาลงครับถอยลงเลือดเช้าเม็ดเย็นเม็ดพอครับก็หลังจากกินกล่องแรกไปแล้วเนี่ยอาการที่ว่าตามัวตาพร่าที่ว่าแสบตาเวลาหนังหน้าคอมมันไม่เป็นอีกนะครับแล้วถึงเวลาขับรถก็เหมือนกันนะครับก็พอแผ่แซงอ่ะพอเห็นแซงมาแล้วหน้ามันมืดปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เป็นอีกครับอายุของผมก็ห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับก็สายตาก็เริ่มเสื่อมหลายสิ่งหลายอย่างในตาเนี่ยมันก็มองมองไม่ค่อยเห็นมองไม่ค่อยชัดซึ่งทีพอเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันทำให้การดำเนินชีวิตเนี่ยมันไม่สะดวกไม่สบายเพราะฉะนั้นนะผมก็เลยตัดสินใจเลือกนะตัดสินใจเลือกที่จะดูแลตัวเองก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าสนใจนะครับอยากจะดูแลตัวเองให้สายตาของตัวเองดีๆเพื่อที่ว่าเดินทางก็จะได้ปลอดภัยทำงานก็จะหาเงินได้เยอะนะครับก็ตัดสินใจเหลือดีคอนแทคนะครับผมใช้ดีคอนแทคครับสี่กล้องนี่แหละครับอ่าก็ประมาณไม่ไม่เยอะนะประมาณ ห้าพัน เท่านั้นเองนิดเดียวเงินแค่นี้ไม่ตายเราห้าได้ครับฝากถึง พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ว่าอยู่ทางใต้อยู่ทั่วประเทศและนะครับที่ว่าได้มีโอกาสที่ว่าเป็นเหมือนกับที่ผมเป็นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ดูคลิปนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับชุดเนี้ยนะครับชุดดีคอนแทคชุดเนี้ยนะครับกินแล้วเห็นผลชัดเจนนะครับที่ว่าตามีปัญหาปวดตาแสบตาคันเคืองตานะครับกินต่อเนื่องดีคอนแทคสุดยอดครับ ยกโป้ให้เลย
มันเริ่มปวดท้ายทอยก่อนเสร็จแล้วกินยาไปเม็ดหนึ่งแล้วมันก็ล้าวขึ้นมาตรงเนี้ยเสร็จแล้วพอส่งผู้โดยสารเสร็จกลับมาบ้านนอนกลางคืนเช้ารุ่งขึ้นก็เลยบอกให้แฟนเนี่ยตีสี่เปิดไฟเตรียมจะแต่งตัวอาบน้ำไปเสร็จแล้วเขาก็บอกเปิดแล้วไฟเปิดแล้วเปิดแล้วเราก็บอกเอ๊ะเปิดแล้วทำไมมันยังมืดอยู่บอกเปิดแล้วจริงๆเราก็ลืมตามองแสงนีออนมันไม่มีแสงอะไรเลยพอสว่างดีก็เลยไปหาหมอ เราคิดว่าเกิดจากความดันเราสูงแล้วก็ทำให้เกิดตามองไม่เห็นหรือเปล่าครับหมอบอกว่าคาดว่าน่าจะระเบิดในตาเส้นเลือดฝอยในตาแตกทำให้จอประสาทตาเสื่อม
จอประสาทตาเสื่อมแต่อาการที่เตือนคือปวดท้ายทอย
ครับ ตอนที่เป็นมืดปุ๊บเนี่ยตอนนั้นคิดอย่างเดียวโอ้โหแขนขาดข้างหนึ่งดีกว่าดีกว่าตามองไม่เห็นนี้พอมืดมันไม่สามารถที่จะไปขับรถไม่สามารถจะประกอบชีพอะไรได้เลยหมอบอกว่าลุงขับรถมานานหรือยังบอกผมขับรถมาสามสิบกว่าปีใช้สายตามาเยอะแล้วเนี่ยจอประสาทตาเสื่อมนึกถึงอาจารย์อุทัยได้ว่า
อืม คะ
ก็โทรไปถามท่านบอกอาจารย์อาจารย์มีอะไรให้ผมกินบ้างตอนนี้ผมตามองไม่เห็นอาจารย์ก็เลยบอกโอ้โหพี่วัดทางนั้นต้องเอาดีคอนแทคไปกินเลยพี่เอาไปกินก่อนเลยเอาไปหกกล่องเลยพี่
หกกล่องเนี่ยเราคิดว่าเราจะดีขึ้นแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ก็กินเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดก่อนนอนนะนะก็กินกะว่าวันละสี่เม็ดสี่เม็ดเนี่ยสามกล่องเนี่ยกินไปเนี่ยไม่รู้สึกอะไรก็ยังยังเหมือนเดิมมายังมองไม่เห็นเหมือนเดิมกล่องที่สี่ก็แล้วเสร็จแล้วพอมากินกล่องที่ห้าภาพขาวดำมาเสร็จแล้วก็พอกินกล่องที่หกกล่องที่ห้าเนี่ยภาพขาวดำมันมาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอกล่องที่หกปุ๊บสีมากินจนหมดกล่องที่หกมันเห็นแล้วอ่านหนังสือได้แล้ว
พี่วัดกินเซตสี่กล่องเริ่มเห็นภาพขาวดำอ่าแล้วกล่องที่ห้านะคะก็เริ่มเห็น
อ่าใช่ใช่ใช่ กล่องที่ห้าก็คือชัดขึ้นกล่องที่หกนี่แจ๋วเลยแต่แล้วผมก็สั่งใหม่ใครที่กินยายากมันต้องกลัวเลยครับตาเนี่ยผมว่าสำคัญมากฮะถ้าเรามองเห็นเนี่ยเราสามารถที่จะเดินเหินไปไหนไปทำอะไรอะไรหยิบจับโดยที่ไม่เป็นภาระให้กับคนในครอบครัวถ้าทานดีคอนแทคพยายามทานให้ให้รู้ผลไปเลยคือ
ต่อเนื่อง
ให้ให้ต่อเนื่องและอย่าไปทานแค่กล่องสองกล่องและละเลิกไปดีคอนแทคกล่องละพันกว่าบาทเนี่ยผมว่ามันถูกมากสำหรับดวงตาเรานะ
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะคะมันเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆนั่นหมายถึงคุณภาพชีวิตในครอบครัวของเราทุกคนนะคะดีคอนแทคเนี่ยส่งเสริมทุกคนในประเทศไทยให้มีดวงตาที่ชัดและก็แจ่มใสค่ะเป็นสารสกัดชั้นเยี่ยมนะคะที่ช่วยให้ดวงตาเรากลับมามองเห็นชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะสนใจติดต่อตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยค่ะเรายินดีให้คำปรึกษาและบริการค่ะดีคอนแทคสนับสนุนคนไทยมองตาเห็นชัดค่ะดวงตาแจ่มใสอย่างนี้ต้อง
ดีคอนแทค
ดีคอนแทคค่ะ
ครับผม
ดีคอนแทคตอบโจทย์ทุกปัญหาสายตาของคุณ ตาพร่ามัว แสบตา เคืองตา มองเห็นหยากไย่ลอยไปมา ต้อหิน ต้อกระจก ต้อเนื้อ ปลายประสาทตาอักเสบ ทำให้การมองเห็นลดลง ปกป้องฟื้นฟูดวงตาให้สดใสแข็งแรง ด้วยผลิตภัณฑ์ที่สุดของการดูแลดวงตา จำหน่ายมามากกว่า สิบ ปี ดี Contact Plus หากมีอาการอย่ารอช้า โทรเลย ดี Contact ช่วยคุณได้ เพิ่มการมองเห็น ช่วยยืดอายุการใช้งานของดวงตาให้นานเท่านาน
ดีคักอีหลี ตัวซอยบำรุงดวงตา อยากดูแลคุณพ่อคุณแม่ อยากดูแลตัวเอง ต้องดีคอนแทค ดีคอนแทค โทรเลย โทรเลย โทรโหลดเด้อ
สั่งวันนี้ส่งฟรี โทรเลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด สอง เก้า